วัสดีครับผมวันนี้มาพบกับทีทาอีกแล้ว แต่วันนี้เรามีประกาศสำคัญนะครับ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกก็หลายๆคนที่ติดตาม stream บาสก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเรากำลังจะย้ายไปที่บ้านใหม่ของเรานะครับ บ้านเขียวก็คือซูปไลฟ์นั่นเองนะครับผม ก็เขาได้มาสนับสนุนบาสนะครับ ช่วยอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์นั่นนู่นนี่ blah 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 แบบมีคอนเทนต์มากขึ้น หลาย ๆ อย่างที่แบบซูปมาสนับสนุนคือดีมากเลยครับ ดีมากก็จะไม่ได้ไลฟ์ ใน YouTube แล้วนะครับ แล้วก็จะไม่ได้ไลฟ์ใน Twitch แล้วก็อยากมาประกาศให้เพื่อนๆ ไปติดตามกันได้ที่ซูปไลฟ์นะครับผมซูปไลฟ์ Teetawat นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แต่บ้านแดงบ้านม่วงไม่ต้องเสียใจไปไม่ต้องห่วง เพราะว่าบาสจะลงคลิปให้เรื่อยๆ แล้วก็จะมีทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะเป็น Deadlock Overwatch หรืออะไรพวกนี้เราจะทำกันเต็มที่เพราะว่าซูปจะมาสนับสนุนเราตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างซูปไลฟ์ด้วยนะครับผมก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับซูปไลฟ์ Teetawat นะครับผมฝากไปกด Follow กันสักที2ทีนะครับ ก็จะไปย้ายไปที่นู่นแล้วฝากบอกเพื่อนบอกพี่บอกแม่บอกน้อง ฝากบอกกันนิดนึงครับว่าทีทาย้ายไปซูปแล้วครับผม ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับผม
เห็นทีมไทยเก่งๆอ่ะไม่อยากแบบว่าอันนี้ขอเล่านิดนึงแล้วกันเกมมันยังไม่เริ่มอันนี้ขอบ่นนิดนึงคือสมัยที่บัสแข่งโอวัตอะแชทมันมีปัญหาเรื่องนึงเว้ยอันนี้พูดจริงๆนะมันมีปัญหาเรื่องนึงไม่ได้อวยว่าตัวเองเก่งหรืออะไรนะ มันไม่มีคู่แข่งในไทยเลยครับ มันไม่มีอ่ะ แล้วมันไม่พัฒนาขึ้นไปกว่านั้นอ่ะหมายถึงคนอื่นนะแต่ตัวบัสเองอ่ะบัสไปถึงระดับ academy ไปแบบไปฝั่งอเมริกาได้อ่ะ แต่คือคนไทยคนอื่นพอมันไม่มีคู่แข่งอ่ะ มันไม่มีไฟลนก้นเว้ยนึกออกปะมันไม่มีใครมาแข่งด้วยในแปซิฟิกอ่ะมันไม่ใช่แค่ในไทยนะ แต่แปซิฟิกไม่มีคู่แข่งเลยตอนนั้นอ่ะ ไม่ได้อวยตัวเองคือมันไม่มีคู่แข่งเว้ยตอนนั้นอ่ะ แล้วมันทำให้ตัวเองไม่ได้พัฒนาไปมากกว่านั้น ก็เลยรู้สึกว่าเราจัดทัวร์นาเมนต์ดีกว่าเราทำให้เด็กไทยเนี่ยเก่งขึ้นมาอีกดีกว่าให้เขามีคู่แข่ง ให้เขามีแบบรู้สึกที่เขาว่าอยากจะชนะไอ้ทีมไทยทีมนี้ว่ะอะไรแบบนี้ คือตอนนั้นมันไม่ได้มี feel นั้นน่ะโอวัตอ่ะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้าตอนนั้นมีคู่แข่งเก่งๆขึ้นมามันก็อาจจะแบบ ขนาดเราอาจจะเก่งกว่านั้นก็ได้อะไรแบบนี้ <coughs> นั่นแหละครับก็ตอนนี้กำลังจะเริ่มครับแชทเกมกำลังจะเริ่มนะ แต่ถ้ามีทัวร์แบบนี้โอ้ลองคิดสภาพนะถ้าตอนนั้นนะเรามีทัวร์นาเมนต์แบบนี้ตลอดนะครับโอ้นะโอนได้มันครับผมขออนุญาตเรียกทีมว่า AH1 นะครับผมเรียกทีมว่า AH1 นะครับ AH1 นี่ ขอดู line up AH1 ก่อนเลยครับผมเป็นเบเฮมอสครับกิติพัฒน์ครับผมแล้วก็โจบูสับแล้วก็ตาโดชินี่รู้สึกเหมือนจะเป็นนารากา player ใช่ไหมแล้วก็1 2 3 4 5 6 7ครับแล้วก็ชื่อจีนคนหนึ่งไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรครับผม XOXO เป็น line up เดิมครับผมขออนุญาตข้าม line up XOXO นะครับแล้วก็มาเป็นดับแบนครับผม ดับแบนครับฝั่ง XOXO แบนเป็นสตอมครับผมแบนเป็นสตอมเก็บลูน่าครับอีกฝั่งหนึ่งแบนเฮล่าครับผมฝั่ง AH1 แบนเป็นเฮล่าเดี๋ยวต้องดูครับว่าจะเลือกเก็บตัวอะไรนะครับสำหรับ AH1 ใช่ไหมใช่ดิสำหรับ AH1 ครับ ชื่อจีนมิดากอนอ๋อโอเคชื่อจีนคือมิดากอนขอบคุณครับผม แล้วก็เลือกที่จะเก็บเป็นฮะ ถ้าเก็บตัวนี้หมายความว่าอาจจะมี3 sup ได้นะแล้วก็แบนสไปเดอร์แมนครับไม่เคยรอดเลยจุ <laughs> ไอจุไม่เคยรอดเลยสไปเดอร์แมน คือ เก็บอดัมวอลล็อกเนี่ยแชทมันมีโอกาสไป3 sup สูงมากเลยครับเพราะว่าอดัมวอลล็อกเป็น support ที่มี damage นะก็ heal ในจังหวะที่สำคัญได้แต่ไม่ใช่ heal ต่อเนื่องนะครับแต่ damage มันต่อเนื่องมากๆนะ ulti ก็พอดีอยู่ครับแต่ที่สำคัญคือ damage ครับ ก็แบนเป็น
Pick your hero.
วูฟเวอรีนนะผม
Or villain.
แล้วมิดดากอนเลือกที่จะเป็นเมจิกหรือเปล่า
I'm not judging.
เฮ้ยเอ้าแล้วเก็บอดัมแต่ไม่เล่นอดัม3 sup ดิถ้าเก็บอดัมต้อง3 sup ดิ ใช่ปะเฮ้ย3 sup 1แทงว่ะแชท แล้วเป็นบวกกับว่าเป็นเมจิกครับ แต่ไม่เล่นลูน่าหรอลูน่ากับเนมอร์ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับ ส่วนฝั่งของ XOXO ครับผม เป็นกรูดนะเป็นกรูดสเต็งครับแล้วก็เป็นลูน่าเนมอร์ ครับผมแล้วก็มีเหมือนจะเล่น combo หน่อยๆครับผมส่วน AH1 นี่อาจจะเป็น skill play แต่แบบเนมอร์ตัวเดียวมันไม่เก่งอะครับแชทถ้าในความรู้สึกมานะแต่เดี๋ยวต้องรอดูครับ
30 seconds before you attack.
ท้ายแล้วเขาอาจจะซ้อมมาแบบนี้นะครับผม
Get ready.
ในประสบการณ์ส่วนตัวรู้สึกว่าเนมอร์ที่มีลูน่ามันเก่งกว่าเยอะเลย
Trickster, where will you make your mischief when the world disintegrates?
Oh, this is hardly the only world.
It is my only world, and I will fight for it.
ไปครับผมชื่อจริงคือมินดากอนท่องไปก่อน มาครับแล้วเป็นสเต็งครับผมส เต็งกูดครับ
The battle starts in 5,
อีกฝั่งหนึ่งก็ที่เป็นแทงเดียวแต่3
4,
sup นะครับ
3, 2,
ต้องรอดูครับว่าจะเป็น
1.
comp แบบไหนครับเล่นประมาณ ไหน
All you need to do is capture the mission area.
กำลังจะ เริ่มครับสเต็งน่าจะ TP ขึ้นไป
Got it?
take high ground ก่อนหรือเปล่าแบบนี้น่าจะชัวร์ครับ
I'm beginning
สเต็งขึ้นไป TP take high ground ก่อนครับผม
the waves.
เน้น take high ground ก่อนครับแต่แมจิกชอบนะถ้าไปกระเทียบแค่นี้เมจิกสบายๆครับ เลือกที่จะมา take high ground ก่อนครับแล้วเป็นเมจิกยืน point ครับแล้วกิติพัฒน์ยืน point ลงยืน point แบบนี้อาจจะโดนกดได้นะผม ก็จะโดนกดยาวๆนะเขาลง point กันไปแล้วครับโดนกดยาวๆครับแบบนี้เอาแล้วระเบเฮบอสไปเก็บศพโปโดโบมาได้อุ้ยแล้วคลิกขวาของอดัมวอลล็อกครับเจ็ด
Looks like the mission area is yours to capture now.
ทำงาน ครับผมโอ้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเก็บอดัมวอลล็อกครับ
Mission area!
มาถึง pick off ให้ก่อนเลยครับ1ตัวครับ
My armor's
แล้วไหลยาวๆแล้วเมจิกชอบแล้วในรูแบบนั้นน่ะ เมจิกพยายามจะหาทางเข้าอยู่ครับเหมือนจะไม่เข้าครับเล่น safe ๆครับเพราะว่าจะมีแทงตัวเดียว
I feel better already.
เป็นอดัมวอลล็อกเปิด ไฟไปให้ครับ
That one hurts.
ต้องชมครับอดัมวอลล็อก แล้วก็วนๆแข่งกันมาครับไซเลนโดนแช่ไปก่อนครับผมแล้วกิติพัฒน์โดนวัวมาแต่ยังออกมาได้อยู่ครับวัวไม่สวยเท่าไหร่สำหรับวอนี้แล้วมาบิดากอนเหมือนพยายามจะเข้ามาลำครับผม มันจะเข้ามาลำแต่โอ้ไม่ไหวครับบิดากอนเข้ามาลึกเกินไปครับ3 sup ก็ฮิวไม่ได้แล้วไปบอกก็มันจะตายตามไปตายตามไปเหมือนกันโดนกูดวอไปครับแล้วข้างหน้าเซต้าก็เก็บกาเองหนึ่งครับโอ้โหล้มก็เป็นลันเลลันหน้าครับ เหตุเกิดจากเมจิกพยายามที่จะเข้าไปเล่นนะผมแล้วออกมาไม่ได้ เอาโดนสวนไปครับและ XOXO นี่เล่นค่อนข้างที่จะเนียบด้วยครับพอได้หนึ่งแล้วค่อยๆเล่นนะเอาวอลไล่ปิดครับด้วยความที่มันเป็นกู๊ดนะแล้วตอนนี้กู๊ดมี ulti กู๊ดเล่นยังไงมี ulti ไวกว่า เนมอละไอตัวบูนไนวะ
Punk smashed.
โอ้โหแบบนี้คือสบายนะแบบนี้คือการันตีหนึ่ง fight ได้นะสาม sup ก็เอาไม่อยู่นะครับแชท สาม sup ก็เอา combo นี้ไม่อยู่ครับ
I require some aid.
Destroy these
เดี๋ยวต้องดูว่าจะ combo เลยไหมครับ มี combo อยู่นะหาช่องเล่นไหมครับหาช่องเล่นหน่อยไหมมี combo อยู่ครับมี combo อยู่ใช้ยัง ใช้ไหมยังไม่ใช้ครับ ยังไม่อยากใช้ถ้าไม่ใช้จะแพ้แล้วกูดมาโดนตัวเดียว กูดมาโดนตัวเดียวแบบนี้ไม่ดีแต่จะตายอยู่ตัวเดียวก็เอาครับผมแล้วลูน่าตีสวนกันมาได้แค่ตัวเดียวนะแมกนีโต้ตายไปแล้วแล้วอาวานลงมางำหัวไปก่อนโดนแค่แทงครับผมคนตาตีแย่แล้วบิดากอนเปิดสี่มาแล้วผมสำหรับเมจิกเดินอยู่ข้างหลังแล้วเก็บได้บิดากอนรอบนี้ แล้วพาเอคิวเล่น
You captured
คนจีนโยงชุดไปแล้วโดนเบฮบอสสวนมาเหมือนกันเบฮบอสยังไม่ตายครับสามซับยังยื้ออยู่ข้างหลังครับผม แล้วบอลอาเกนมาด้วยคอนเฟิร์มไฟท์นะไซเลนเก็บไปหนึ่งครับผม แล้วบอลอาเกนมาเพื่อคอนเฟิร์มไฟท์นะโอ้โหตัดสินใจตีดีมากครับผมสำหรับเบฮบอสแล้วตอนแรกเหมือนจะแพ้ไฟท์แต่คิตตี้พันขึ้นมาก็ตายไปอีกหนึ่งครับผมแล้วเกิดมาเกิดครับไม่ยอมตายกันสักทีครับเฮ้ยไม่ยอมตายซอมบี้แล้วพยายามจะมาเก็บอีกหนึ่งแล้วศพพอดบอลเก็บไปทางเบฮบอสไปได้ทางซ้ายครับแล้วสเต็งหลุดตำแหน่งเซต้าหลุดตำแหน่งแล้วโดนเมจิกเซิร์งเนี่ยอุ้ยแต่เพื่อนยังคิวทันอยู่ แล้วยังเหมือนจะไหวครับโอ้โหแต่ตีสวนแล้วนะแต่ตายกันทีละตัวสองตัวครับผม เอาไป XOO เก็บ clean fight ไปได้ครับ
Is almost yours!
ค่อนข้างที่จะ clean เลย XOXO fight นี้ขนาดตีสวยมากแล้วนะสำหรับฝั่ง AH1 ครับเบมอส ulti ค่อนข้างที่จะสวยแต่ไม่ได้ regroup กันครับเข้าไปตายที่ point กันทีละตัวแล้ว point ไหลมา 89% แล้วด้วย และ ulti ไม่มีอะไรเลยครับ AH1 ไม่มี ulti เลยครับตอนนี้ น่าจะเข้าไปทำได้แค่ยื้อแล้วเป็นเมจิกเข้ามายื้อ point ครับผม พยายามเมจิกพยายามที่จะเข้ามาโอ้โหแต่ ulti มันดูแบบ AH1 โอ้แล้วโดนไปครับแล้วประเด็นคือเขาจะมาอีกแล้วเช็ด combo กูด combo กูดบูไนจะมาอีกแล้ว โอ้ sup ก็กันไม่อยู่อะดิ combo นี้ มีอะไรที่สามารถกัน combo กูดมูนไนท์ได้ไหมในเกมตอนนี้ขอคิดแป๊บนึงนะ ไม่มี <laughs> มันการันตีตายอ่ะ คือถ้ากูดรวบได้6ก็ตาย6อ่ะต่อให้ support จานตีก็ตายครับเจน โอ้ยโอเข้มกันมากนะครับโค้ชน่าจะเก่งนะ
30 seconds before you attack.
โออ่ะ
Get ready.
ได้นะโค้ชอ่ะ <laughs> แล้วมี combo เนมอร์ด้วยเลือก
Trickster,
ใช้ได้เลยนะว่าจะเป็นเนมอร์หรือว่าจะเป็นมูนไนท์นะครับ
where will you make your mischief when the world disintegrates?
เลือกได้หมดเลยว่าจะใช้ combo ไหนกันไม่อยู่แน่นอนนะ
Oh, this is hardly the only world.
ulti sup กลายเป็นว่า3 sup 1แท้ง
It is my only world,
เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
and I will fight for it.
คือมันเห็นหลายๆทีมไทยพยายามจะเล่น1แท้งนะแต่บัตด้วยส่วนตัวของบัตอะบัต มองว่า
The battle starts in 5,
2 แท้งยังไงมันก็ดีกว่านะใน
4,
patch นี้นะ
3, 2, 1.
แล้วเป็นสเต็งตัวเดียวด้วย ครับสเต็งเป็นตัว
All you need to do is capture the mission area.
แท้งทำ damage นะไม่ได้เป็นแท้งยืนขนาดนั้นถ้า
Got it?
เป็นแท้งแมกนีโต้เนี่ยมันอาจจะยืนนานกว่าสเต็งครับแต่ต้องดูว่ากิติพัฒน์เมียตีครับ
My time to shine.
กิติพัฒน์ขออภัยกิติพัฒน์เมียตีครับ แต่เขาเลือกที่จะขึ้นข้างบน high ground ครับ เขากดหัวเขาลงมาแล้วอีกฝั่งหนึ่งยืน point ครับ อีกฝั่งหนึ่งยืน point แล้วสเต็งขึ้นมาก่อนนะ high ground เขาได้ครับโอ้โหแล้วศพปดบไปเก็บมาหนึ่งก่อนเลยครับชิวๆแล้วเซต้าก็เก็บไปอีกหนึ่งเหมือนกันครับ take high ground ก่อนไม่รีบลง point ครับนี่คือวิธีเล่น ที่ถูกต้องครับผม ใครอยากเข้า point เข้าไปก่อนนะครับแชท เราที่หนึ่งในเหตุผลที่ว่าถ้าสมมติเราเข้า point ไปอ่ะเราโดน high ground ยิงฟรีแชทเห็นไหมครับตอนนี้ XOXO เลือกที่จะ take high ground ก่อนแล้วปล่อยให้เขาเลือกเข้า point ไปแล้วพอจังหวะที่เขาเข้า point แล้วก็ค่อยๆยิงครับแล้วกลายเป็นว่า1 pick off เขาอยู่ข้างบนครับต้องรีบเข้า point ฝั่งเข้า point เสียเปรียบเสมอนะครับ อันที่เรารีบเข้า point แล้วเราไม่ยึด high ground ครับแชท
I outnumber you.
เอาไปกันต่อครับแล้วยังยึด high ground กันอยู่นะครับผมมีตัวยิงฟรีๆอยู่แล้วมาแล้ว I am good แต่เฮ้ยแต่รอบนี้เหมือนจะรอดหรือเปล่าเอาไม่รอดอยู่ดีครับโอ้ยแล้วบูไนยิงฟรีๆโอ้โห ฟินกว่านี้ไม่มีแล้วบูไน ไม่มีคนมาไล่เลยครับไม่ได้เอาเลยครับ high ground สำหรับ AH1 ต้องมาไล่ high ground ก่อนนะครับ แล้ว XO เขายืนสบายเขาเล่นตามเกมของเขาเลยเขาจะ set up อะไรคือตอนนี้ฝั่ง AH1 รอโดนอย่างเดียวเลยครับ แล้วกูดบาโบข้างหน้ามาเล่นก่อนอีกแล้วครับผมพยายามจะมาเล่นได้ไหมได้ไหมได้ด้วยครับโอ้โหจังหวะลักไก่กูเล่นโบข้างหน้าครับ แล้วเมจิกล่วงไปเลยแล้วโจบูสับชุบขึ้นมาได้แต่ก็กิตติพัฒน์ก็ตายไปก่อนหนึ่งแล้วเมจิกพยายามจะมาเล่นแล้วอากาโมโต้มาอากาโมโต้มาโดนข้างหลังไปหนึ่งต้องใช้ครับผมแล้วบอลเกนบอลเกนมาข้างบนสวยๆอยู่บอลเกนมาตรงนี้ก็ชุบมา4ตัวครับแต่ว่าเบบอส เขาไขเลยครับผมเปิด ulti พานิเชอร์มาเขาหนีเลยครับโอ้โหแล้วกลายเป็นว่าเอ็กโอคุ้มจัดครับตอนนี้เขาจ่าย2 ulti โอ้โหแล้วตัวเองจ่ายแค่1ครับ คุ้มๆครับผม แล้วก็ยิงฟรีอีกแล้วครับผ่านไม่คิวเราสังเกตครับเอ็กโอมีตัวยิงฟรีเสมอครับแล้วเลสตายไปก่อนเอาตายคาติลูน่าครับ แล้วมา ulti บูไนมาแต่กับประวานแล้วชับกันครับผมแล้วกาโมโต้มาโดนไป3ตัวโดนไป3จิตหลุดแล้วไหวอยู่หรือเปล่าเซตาเก็บไปคนหนึ่งครับกลายเป็นว่า3-3 4-3 ใน fight ครับผม4-3 4-3 ได้ไหมแล้วเพื่อนมาเติมเป็น4-4ลูน่าตามมาฮิวอยู่เซตาโดนพานิเชอร์ช็อตการไล่ยิงแต่พานิเชอร์ล่วงไปเองครับไม่ไหวครับโดนเซต้าสวนไปสเตย์มันแรงมากครับผมโอ้โหแล้วพาเวสคิวยืนยิงฟรีๆอยู่ทางขวาไม่มีใครสนใจเขาเลยครับในแบบนี้ ไม่มีใครขึ้นไปไล่ high ground ครับทำให้พาเอสคิวนี่คือยิงแบบมาดิมาดิแล้วเนโมพอจะไปไล่มันก็ยากนะครับมันมีทั้งชิปที่เอาไว้หนีมีทั้งลูกๆเขาที่แบบปั่นป่วนครับแต่ มันยิงฟรีไปหรือเปล่าครับสำหรับพาเอสคิว ยิงฟรีมากครับแล้วเข้มมากๆเลย XOXO เหมือนยิ่งเล่นยิ่งเข้าใจกันครับ
อารมณ์เหมือน mini stun หน่อยๆ